ไอ้พืชอย่างเงี้ย
มึงเป็นคนพูด
มึงนี่แหละ
อัดแล้วนะ อย่าลืมห้ามพูดคำหยาบถ้าพูดคำหยาบเมื่อไหร่นายจะโดนแบนแต่ฉันจะไม่โดนแบน
เราไม่มี YouTube
ไม่โดนแบนโดนแบนโดนแบนในเฟซ ทุกอย่างเลยเล่นเกมก็เล่นไม่ได้
ไม่ได้เว้นเราไม่มีเกมพวกนี้
ไม่มีเกมก็โดนบล็อกเครื่องด้วย
เครื่องไม่มี
ฮะแล้วนี่คืออะไร
เล่นลูกหมาอยู่
<laughs> ว่าไง
ไม่ตัวอะไร
ตอนนี้ฉันกำลังซื้อของอยู่
หิวจัด
มันต้องซื้อเตรียมไว้ก่อนมีรถอาหารไม่งั้นเดี๋ยวพอเราไม่งั้นเราจะโดน อาหารมันจะหมดแล้วเราจะตายทันที
ไม่ปืนหนึ่งบ่
ไม่มีจะมีได้ไงนี่มันเกมเบสบอลไม่ใช่เกมแบบอะไรอะ
ถ้าเกมนั้น
ทหาร
เล่นเกมอันนั้นได้ไหมของเล่น
ใช่
อยากเล่นไม่เคยเล่น
มันก็ต้องเอาถ้ามึงอยากเล่นมึงก็ต้องทำคลิปต้องคลิปเลย ก็ไม่เป็นไร
ก็ได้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 
เล่นมาเหรอ
อ้าวมันไม่มีไง
ฮะ นั่นน่ะอันนั้นมาเพื่อนเรา มันต้องดูจากชื่อระบบแล้วที่เราไปเสี่ยงเลย
อันนี้คือ
บล็อกต้องเอาไปกั้นในนี้ดิไม่งั้นเดี๋ยวเราโดนตีไข่แตกจบเลยไข่มังกร
การให้มันกระโดดขึ้นได้
ไม่ มันไม่ได้การแบบนี้ ไม่เคยเล่นซะแล้วเอง ต้องการแบบนี้
การแม่มันทุบไข่แล้ววะ
เออที่มันจะทุบได้แต่ว่าเราก็การไประยะหนึ่งก็ยังดี
ให้มันช้าลงเราได้เห็นก็ฆ่ามันได้
แต่ถ้าเกิดเราช้าไปหน่อยก็ตาย แต่ว่าถ้าเกิดเราทุบไข่เราก็ยังไม่แพ้นะแต่ถ้าเกิดเราตาย
ถ้า เราทุบไข่มันนะ
ถ้าเกิดเราตายเราจะเกิดที่นี่ได้แต่ถ้าเกิดไข่เราไม่มีเราก็อยากตายทันทีเลยเราต้องดูเพื่อนเล่นไม่ก็ออกจากเกม มีแต่คนออกจากเกมนั้นถ้าเกิดคนไหนทนอยากเห็นทีมตัวเองชนะก็ต้องดูไปบางทีก็แพ้
ไม่เดินไปละ
จะเดินไปยังไงดีก็ตกตาย ถ้าลูกนายมาช่วยฉันนายมาบอกให้ฉันลงไปได้
ลงไปไหน
ก็ขึ้นไปอ้าว ไม่เคยเล่นเหรอ
ไม่ได้โหลด
เมื่อก่อนฉันก็เคยบอกให้นายโหลด
แต่ลบ ขี้เกียจโหลดมาเยอะวันนี้
มันต้องไอ้นี้ไปตรงกลางตรงกลางเป็นทรัพยากรพวก
ก็โทรศัพท์มันเสียแล้วจะโดนโหลดดาวน์โหลดยังไง
เหล็กอะถ้าเอาเพชรถ้าเกิดเอาเหล็กเอาเราจะแลกเกาะไม้ได้ดาบไม้เอ้ยกูมีดาบเหล็กแล้วกูจะใช้ดาบไม้ทำไม เดี๋ยวห้าโอ้ยพระเจ้า นึกก็มันก็มีเกาะเหล็กถ้าเกาะเหล็กกันนี่แน่นอนไม่รอดหรอก มัน วิ่งวิ่งไวพอๆกันก็คือแบบเท่ากันต้องเก็บเพชร
อันนี้อะไร
เพชรเราต้องเก็บเพชรเอาไป
แดงๆอ่ะ
ฮะ ไอ้นั่นนะมีไว้อัพเกรดดาบแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลามันต้องใช้เพชรก่อนถ้าเพชรคือ emerald มาเอกอัพเกรด แต่ปัญหาคือว่า emerald ต้องไปกดตรงเกาะกลางเท่านั้นปัญหาคือว่าเกาะกลางตอนแบบมันเริ่มแล้วจะมีคนบล็อก โอ้โห โอ้ มาแล้วโอ้ เฮ้ย เอาเพชรกูไปเอามาจากไหนอะ เฮ้ยเพื่อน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 ตายตาย มันเอาเกาะเพชรมาจากไหน เป็นไปไม่ได้จิแป๊บเดียวเอมีเกาะเพชรแล้ว
มันมาจากในนั้นนะดิ
ใช่มันจะมี เอ้านี่มันไม่ใช่ตรงที่มันมีโกงนี่นะมันจะมีตู้ที่มันโกงมันจะเป็นมังกรตัวใหญ่ๆแล้วมันจะมีเพชรตรงปากมันอะ
แล้วมันไม่รู้นั่นแหละ
มันจะ มีเม็ดเดียวแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วมันแบบ เพชรไงมันคล้ายๆแบบนี้แต่มันไม่ใช่นะนี่มันเป็นมังกร เก่า มันจะเป็นปากมังกรนะเจมใช่ไหมก่อนนะแล้วมันจะมีเพชรมันจะมีก้อนหนึ่งเก็บไปก้อนหนึ่งจะได้30เพชรทีนี้ก็แลกเกาะชุดหนึ่งได้เลยถ้าเลือกก็สามารถเอาไปแลกกันนั้นได้เอ็มมาโลคือว่ารวยเลย
อือฮึ
แต่ปัญหาคือว่า map นี้มันไม่มีไงมันเป็นแบบ map เก่าถ้า map ใหม่มันจะมีอะตรงปากมังกรตอนนั้นฉันเคยขึ้นไป แล้วก็ทำอะไรก็ไม่รู้
แล้วมันก็จะหัก
น่าจะทำไปเพื่ออะไร ฮะ เดี๋ยวซื้อไก่น้องไก่เพิ่ม
น้องไก่
ได้เกาะเหล็กครบเซตแล้วแล้วมันก็มีเกินมาอันหนึ่ง
มันแทบให้
เปล่าฉันซื้อแล้วฉันไม่รู้ไง ทีนี้ก็เลือก
แล้วมันก็จะเป็นที่วางโทรศัพท์
เดี๋ยว นั่นมันไม่ใช่ที่วางโทรศัพท์ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อยากโทรหาแชมป์จะโทรก็ได้
ไม่ต้องไปโทรมันให้มามันลอก โทรไปเดี๋ยวมันมา
โทรนะ
ไม่รับ
เบอร์คนแปลกนะ
ใครมันโทร มันเอาตังมึงมึงรับปะล่ะ มาเอาตังมึงมึงรับปะล่ะ
รับเลย
กูไม่รับเดี๋ยวแล้วมึงจะรับไปแล้วกูถามมึง
ถ้าไม่เอาตังค์กูไปนะ
ไม่สมมติว่ามันเป็นเบอร์แบบคนแปลกหน้ามันจะเอาตังมึงหลอกมึงให้มึง ไอ้นี่ทำให้โอนตังนี่มันจะโอนตังไปให้แล้วพอมึงโอนตังมันจะเอาตังมึงไป
ไม่ได้แชมป์ค่าโทรศัพท์ค่ะมาทวงค่ะไม่ใช่กูพูดนะค่าโทรศัพท์มาทวงครับแชมป์บอกยูโอนให้เลยครับพี่โอ
โอ้
ไอ้จะบ้าเลยเรามีตังค์ไหม
ไอ้เจ๊ อย่าลืมมาพูดคำหยาบ ลืมไปแล้วหรือไง
ชิปแป้งเลย
นั่นไงดูสิแน่ๆๆก่อนเหล็กเว้ยกบเพชรกบเพชร
ไปดิ
จะไปสู้กับมันทำไมกูก้อนเล็กกูโดนตีทีเดียวก็ไม่กี่ทีเดียวก็ตาย
ก็เพชรดีนะ
ดูกูก้อนเล็ก โดนก็ดาบเพชรด้วยปัญหาดาบเพชรตีดาก้อนเหล็กแตกง่ายมาก ดูจะไปตีทีมสีเขียว
เก็ตบอลห้ามมาได้วะ
กูตีโอ้สีเขียว นี่มันสรุปมันจะฆ่าตัวตายหรือไงไม่ยอมกัน โอ้ยเชิด เชิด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 โอ้เชิดมึงดูมันทำ จริงขึ้นมามันขึ้นมาให้สู้ดีแน่จริงอะ โอ้โห เชิดโอ้ยระเบิด อ้าวเชิด พอคลิปนี้พอ
จบ